ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
คุยเรื่องพอตอนเด็กๆมั่ง
ใช่ได้ข่าวว่าดื้อมาก
เป็นเด็กจังหวัดอะไรก่อน
อยู่จันทร์นะตอน
เป็นเด็กจันทบุรี
จริงๆอะเกิดกรุงเทพแล้วก็ย้ายไปอยู่จันทร์ย้ายไปอยู่จันทร์
ดื้อมากใช่ไหมเด็ก
ดื้อครับดื้อ
เล่าความดื้อหน่อย
เคยจำได้มีช็อตหนึ่งคือเป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆเวลาอยากได้ของอะไรเนี่ย ก็คือจะอยู่ตรงนั้นแหละแล้วอ้วก
เฮ้ย นี่คือเด็กเด็กเด็กแบบ5-6 ขวบ
คือร้องไห้จะเอาแล้วอ้วกใส่พรม
ๆสั่งอ้วกได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันสั่งอ้วกได้
ก็คือเป็นเด็กเอาแต่ใจอ่ะ
จริงๆแล้วอ้วกใส่ห้างเขาเลย
เราได้ไหมของ
ไม่ได้โดนตีก็ไม่เจ็บนะ
มันดื้อด้าน
เด็กๆคือแม่ใช่
ใช่
เด็กๆแม่ตีไม่ร้องไห้นะจ๊ะ แม่ตีก็แบบตีเลยตีเลยตีเลยตีอีก
เป็นลูกคนเล็กด้วย
คนเล็กครับ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็จะตามใจ
ใช่
จริงๆแล้วบอกว่าแม่จะตีก็ไม่ค่อยกล้าตีหนักหรอก
เพราะเราไม่เจ็บจริงๆอ่ะเพราะเราแบบไม่เจ็บแต่ส่วนใหญ่จะโดนแบบว่า โดนขังโดนแบบว่าเขาออกไปเที่ยวกันแล้วเอาเราไว้บ้านอย่างเงี้ย
อย่างนี้กลัวไหม
กลัว
ออกกลัวกัน
นั่นคือวิธีการทำโทษของแม่
ใช่ไม่ให้เข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆเรากลัวผีไง
อายุเท่าไหร่จำได้ปะ
จำไม่ได้แต่จำได้ว่าเด็กมากแล้วคือแบบคือเป็นคนไม่กลัวแบบเรื่องการเจ็บปวด ไม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าโดนขังนี่ไม่โอเค
ไม่โอเคกลัวใช่กลัว
ผีเด็กทุกคนแหละก็น่าจะกลัว
แสดงว่าเป็นการทำโทษแบบแม่คือแม่ไม่อยากจะตีแหละ
ใช่
คือแม่เขาก็จะมีวิธีของเขาที่แบบจะมาสอน
ใช่
ขนาดแม่ดุนะมันยังโตมาดื้อขนาดนี้
มีบ้างมีบ้าง
พี่สาวเรียบร้อยไหม
พี่สาวจะเป็นแนวแบบเด็กเรียน
เห็นไหมคุณแม่นี่ได้
เพราะว่าพี่สาวนี่เรียนจบมาจุฬาเป็นแบบเด็กเรียนเลย
จบโทจุฬาเรียนเอกอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรียนปริญญาเอก
ใช่พี่สาว
พอ
ซึ่งมันคนละขั้วกับน้องชายเลยแสดงว่าพี่สาวเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหรักเรียนสุดๆ
ใช่
แต่ไอ้พอก็เรียน
เรียนครับพี่สาวคือจะไม่เที่ยวไม่ดื่มไม่อะไรเลย
คือคนละทางเลย
อยู่บ้านสายแบบไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรของเขาเรียบร้อยเรียนแล้วหยุดเวลาถามอยู่ไหนอะอยู่ห้องแลบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็นแนววิชาการ
แล้วเราล่ะพอเรียนที่ถึงจันเนี่ยถึงโตเลยไหม
เรียนจันตั้งแต่ป.3
จนถึง
ม.6
แล้วทำไมถึงไปเรียนโรงเรียนสตรีล้วน
คือมันเป็นสหะที่มีผู้ชายแต่ผู้ชายในโรงเรียนมีแค่100 กว่าคน
อ๋อเคยเป็นโรงเรียนผู้หญิงมาก่อน
ใช่ถูกต้อง
ก็เลยมาสุดท้ายมารับ
ก็คือผู้ชายน้อยในห้องยังมีผู้ชาย 2-3 คน อะไรอย่างนี้
เอาผู้ชายน้อยอย่างนี้ก็ฮอต
คือเอาจริงๆอะมันฮอตทุกคนรู้ป่ะเพราะมันเป็น
ถือว่าฮอตเลยไหม
เพราะผู้หญิงเยอะ
ทรัพยากรน้อยใช่ทรัพยากรมันน้อยมากอยู่ในโรงเรียน
ผู้หญิง 3,000 คนผู้ชาย100 คนน่ะ
ใช่ใช่
ยังไงก็เป็นเทพ
สวรรค์สวรรค์เลยไหมของพอส
ใช่ สวรรค์ <laughs> ชอบ
แล้วยังไม่รวมหมู่พมร
ยังไม่รวมเป็นหมู่มวลลูกสาวอีกล่ะ
หมู่
เยอะอันนั้นก็เยอะ
ลูกสาวอีก
อ๋อในร้อย
ลูกสาวต้องเกินครึ่ง
ในร้อยก็ลูกสาวครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่
โหกรี๊ดเลยดิลูกใช่ไหมกรี๊ดกันโอ้
ลูกสาวก็เยอะลูกสาวก็เยอะใช่
ฉันจำได้ว่ายังไงรู้ป่ะตอนนั้นน่ะสองคนถ้าสมมติไปพิจิตร
โห อืม
ครับ
ที่แบบเด็กผู้ชายที่คนพูดถึงว่าหล่อ
เออ
พิจิตรต้องเจมส์จิ
อ่ะ
อืม
ถ้าจันจ้องอีพอส
เออ
อื
เขา
เออ
ม
โมเดลลิ่งอ่ะเมื่อก่อนจะถามว่าเวลาที่สมมติจะเอาใครมาเป็นพระเอกอ่ะ
อ่ะ
จะพิจิตรจะต้องไปนั่งเฝ้าที่เจมส์จิ
อ่า
อืม
จำได้เลยว่าทุกคนไปนั่งเฝ้าหน้าโรงเรียนเจมส์จิเพราะมันหล่อมาก
เออ
อืม
แต่จันทบุรีมีคนพูดถึงไอ้พอส
อ๋อเขาเป็นของดีประจำจังหวัด
อืม
อ่ะ
ถูกไหม
เล่าหน่อยสิแล้วสุดท้ายมาเข้าวงการได้ยังไงอะ
ใช่ เขาบอกว่าโมเดลลิ่งไปนั่งเฝ้าเธอเลยที่โรงเรียนจริงๆมาตอนนั้น
มีครับมีแต่เราก็ยังไม่ได้ไปกับคนนั้นแต่ว่าเหมือนเร
อืม
อืม
าขึ้นมาอยู่กรุงเทพบ่อยประมาณเสาร์อาทิตย์นั่งรถทัวร์ขึ้นมากรุงเทพ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
15 16
อืม15 16
15 16 มาเดินสยาม
อืม
มาเดินสยามมีเพื่อนที่กรุงเทพ
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็มาเจอโมเดลลิ่งชวนไปถ่ายอะไรอย่างนี้แหละใช
อ่า
อืม
่
แปลว่าแรกๆคือเริ่มจากอะไรก่อน
อืม
เริ่มจากถ่ายหนังสือสมัยก่อนก็เป็นหนังสือแบบวัยรุ่นถ่ายแบบหนังสือ
ถ่ายแบบเงี้ยเหรอ อ๋อ
ถ่ายแบบหนังสือแล้วก็เริ่มเจอพี่เบิ้ม
เบิ้ม
แล้วก็มา cast โฆษณา
อ๋
เบิ้มเลยเดี๋ยว
พี่เบิ้มไหน
อเบิ้ม
เมื่อก่อนเบิ้มไม่ใช่สภาพอย่างนี้นะเธอเบิ้มเหมือนแบบอีดอกอีกแป๊บหนึ่งเหมือนใกล้ตายอ่ะเชื่อป่ะ
เบิ้มเบิ้มเป็นผู้จัดการดาราเยอะมาก
<laughs>
อ๋อแกเคยเจอน้อง
คุณ คุณก็ไปเมาส์คุณเบิ้ม
ฉันเล่นหนังกับนางแต่เรื่องแรก
ใช
อ๋อเธอเล่นหนังด้วย
่
ปรากฏว่าพจน์อานนท์
กัน
เออ
ตามหานาง
เออ
อ่าของดีประจำจังหวัดจันทบุรี
ของดีต้องยอมรับอันนี้เล่า
ประจำจังหวัดจันทบุรี
อ่า
อันนี้อาจจะไม่มีคนรู้มาก่อนไม่เคยเล่ามาก่อน
อ่าอ่าอ่า
อย่างที่บอกว่าตอนแรกอ่ะทุกคนก็ไปตามหาจันจิเจมส์จิ
เจมส์จี
อืม
เจมส์จิก็จะเป็นสายหนึ่งทุกคนก็ไปเอาเจมส์จิแต่ไม่มีใครได้เจมส์จิกลับมาเลย
เออ เออ
อืม
อ่า
พ่อแม่ก็ไม่ให้
พี
อืม่
พี่อะไรนะพี่ปิ๊ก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 
รู้สึก โอ้ยเธอหลังจากนั้นอีกนานกว่าจะมีเจมส์จิอ่ะ
อ่า
หลังจากพอสนานกว่าจะเจมส์จิเพราะตอนนั้นเจมส์จิก็ยังหล่อไม่สุดแต่เนี้ยคือมันหล่อตั้งแต่แบบว่าเด็กๆแล้วตอน
ฮะ
อืม
สมัยก่อน MSN เนาะ
ใช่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 
เมื่อก่อนมันก็คือรูปไฮไฟเปล่าวะ
ไฮไฟไฮไฟเออมีไฮ
รูปไฮไฟมันดังมากคนก็เลยตามหานางว่านางอยู่ไหน
อื
เออ
ม
แล้วก็ไม่มีใครได้พจน์อานนท์นี่ด้วยความที่พจน์อานนท์
อ่ะแล้วคุณเบิ้มล่ะคุณเบิ้มได้
เบิ้ลมาเจอที่สยามเนาะดวงเขาจะได้เจอกันอ่ะ
พี่เบิ้มมาเจอ พี่เบิ้
อ๋อ
มมาเจอเพราะว่าไปเที่ยวกัน
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่
อ๋ออันนี้ไม่รู้
คือคนโมเดลลิ่งไปรอไม่รับไม่เอาไม่ทำงานกับ
ก็คือไม่ ทำงานด้วยแต่ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เซ็นไม่ได้อะไร
เป็นผู้จัดการใช่
ไม่ได้ต่อเนื่อง
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือติดต่อมาให้ไปถ่ายแบบเข้าไป
โธ
ก็คือ่ปุ๊บ
น่าเอ็นดู
พจน์อานนท์ก็เลยตามตัวเธอ
เออจริงๆพี่พศไปเจอในโฆษณา
เออ อ่า
คือช่วงนั้นเรา cast โฆษณาช่วงนั้น cast ไป2 เดือนได้เป็น10ตัวเลย
อืม
แล้วก็ได้โฆษณาตัวหนึ่งแล้วเหมือนพี่พศเขาเห็นในโฆษณา
อืมเขาก็เลยมาชวนมาเล่นหนัง
เออแล้วเขาก็เลย ชวนไปเล่นหนัง
เริ่มแรกถ่ายแบบแต่ว่าถ้าเข้ามาแบบเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยคือเริ่มจากหนัง
ใช่ครับใช่ครับ
เล่นกับ
เล่นกับมดดำ
อ๋อมีโฆษณาก่อนพวกโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยไป
อ่า ถ่ายแบบถ่ายโฆษณา
cast โฆษณาถ่ายแบบโฆษณา
ละครถึงมาทีหลัง
ใช่ครับ
อ่า
อ๋
โอ้ยนาน
อืม
อ
เล่นหนังก่อน
เก่งเนาะ
ใช่เล่นเล่นหนังก่อน
อ๋อ
เออ
จริง
อะไรอ่ะ
ก็เห็นคุยอยู่ไม่กำลังดูรูปอยู่ว่าแบบเออหล่อด
พี่โอ๋ก็ชื่นชมไว้แต่ก่อนหล่อ
ี
หล่อ
จริง
ใช่หล่อตอนนี้
จริง
ๆตอนนี้ก็
ก็หล่อตอน
ๆ
หล่อ
นี้ก็หล่อ
ไม่เธอคิดดูว่าไปเกาหลีกับฉันน่ะ
อืม
เล่นหนังใช่ว่าผลงานชิ้นแรก แบบนั่งชื่นนั่งดูอ่ะดูหน้าอีพอสอย่างเดียวอ่ะ
ใช่
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ก็ชื่นใจแล้วอ่ะพอสคือแบบว่ารู้เลยพูดกับพจน์อานนท์มาหรือเปล่าอีเนี่ยคือพระเอก
ไม่หรอกพอชเขาได้ทั้งหุ่น
หน้ามันเล็ก
นะเออทั้งช่วง
อืม
ตอนเล่นหนังน่าจะ 17
ตาช่วงอะไร
หน้าเล็ก
17 17 17 18ไม่เกินเนี่ยครับ
อ๋อ
เพราะเขาเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งแบบความเชื่อโบราณโบราณคือถ้าสมมติจะเอาพระเอกมาจะคนที่เป็นพระเอกอ่ะหน้ามันจะต้องเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องหน้าเล็กๆอืม
ถูกต้องไหมไอ้พอดหน้าอย่างนั้นเลยหน้าหยกแล้วแบบว่าเมื่อก่อน
อืม
หน้าโยกอ่
หน้าหยก
ดารามเริ่มแบบว่าทำศัลยกรรมกันอ่ะไอ้นี่
ะ
อืม
ยังไม่ต้องทำอะไรเลย
คุณดูชื่นชมพอชขนาดน่ะ
เออ
ไม่แล้วก็ห่างหายไปฉันก็ไม่เจอมัน
แล้วคุณก็นั่งดูอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่กับพจน์อานนท์ไงว่า
เป็นสเปคไหมเป็นสเปคไหม
ถามจริงๆว่าคุณหิวไหม
ไม่
หิวไหม
หิวไม่ตอนนั้นผู้ชายเยอะเนาะ
เยอะเยอะหลายคนหลาย
ในกองหลายคน
โอ้ยกินไม่ทัน
คือไม่ใช่กินไม่
ไม่ใช่กินไม่ทันเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกเออ
เออ
แล้วในกองเขาเป็นยังไงตอนนั้นเขาซ่าไหม
พจน์อานนท์หวงไงเธอ
อ่า
เออพจน์หวง
ซ่าไหมซ่าไหมดื้อไหม
มันก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นของมันนะเนาะก็เป็นกลุ่มของมันเลยอ่ะ
กลุ่มว่ามีไอ้กายมีอะไรอย่างเงี้ย
ฉัน
โอ้โห
กายรัชชานนท์
ก็มีกลุ่มของฉัน
คง
กายและชานนท์
ของฉันก็มีกลุ่มของฉัน
อ๋
ใช
มันไม่
่
อ
มีเวลาหิวไกลหรอกเพราะว่าอะไรว่าแค่ฉันตีกับพจน์อานนท์ทั้งวันก็เหนื่อยแล้ว
<laughs>
คือไปเรื่องของเรื่องคือฉันไปเที่ยวแต่พวก
ตอนไหนคงเปรี้ยว อืม
เออ
อ๋อ
นางไปถ่ายกันจริงจัง
ใช่ใช่ผมไม่ถ่ายจริงจังแต่เราก็ไปเที่ยวด้วย
อ๋อเออเออที่ไปต่างประเทศกันไปเกาหลีใช่ไหม
เออ นั่นก็คือผลงานสร้างชื่อชิ้นแรกเลย
ชิ้นแรก
ชิ้นแรกครับเป็นหนังแล้วก็พอถ่ายหนังเสร็จแล้วก็มาเข้ามา
ที่ช่อง
อ๋
ถ่ายละครเลยใช่
เออ
อเซ็นสัญญากับอีกช่องเลย
ตั้งแต่นั้นผ่านมากี่ปีแล้วน้อง
เซ็นช่องตอนนั้นน่าจะประมาณ18
ตอนนี้หนูว่าโอ้
เซ็น
อายุ 18
โห 10 กว่าปีแล้วเหรอ
ตอนนี้ 30ตอนนี้ 30
แสดงว่าหนังนั้นก่อนเซ็นช่องอีกอะ
12 ปี
ก่อนเซ็นช่องอีกใช่ครับ
โอ
15 ปี้ได้
นี่เขาก็เข้าวงการนานแล้วเนาะ
อยู่มานาน
เขาเข้าตั้งแต่ 17 18อ่ะ
เข้าตั้งแต่17นะใช่
เนี่ย
เออเออ
ใช่
คนหล่อไง
เราก็เข้าตั้งแต่รุ่นนั้น
ใช่
รุ่นเราอ่ะ
เนาะ
เอ๊ะ
เจอในไอเว็บเด็กดี
เธอจะย้อนสมัยที่แบบว่าทีวียังไม่มีรีโมทไม่ได้นะ เธอยังจะไปย้อนสมัยทีวีหมุนแก๊กแก๊กแก๊ก
นี่ ก็ใช่ไง
ไป
แต่มีคนเมาส์ว่าพอชเนี่ยมีความสามารถพิเศษ
ครับผม
ในการสั่งน้ำตาได้
เป็นพระเอกสายดราม่า
โอ้โห
ดราม่า
ยากเหมือนกันนะโอ้โห
ลองได้ไหม
เขาบอกคุณได้ภายใน 10 วิ
ทำได้ทำได้ โอ้โห
ไหนมันมีกางเกงในเยอะย้อยไหน
กางเกงในย้อยๆแบบไหน
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ